สนับสนุนโดยเครื่องสำอางมิสทีน
โอ้น้อนางเอ๋ย จังแม่นงามเด้น้องว่าจะวาดของ
แสงยามเช้าอากาศสบายๆแบบนี้ Here We Go ยังคงเพลิดเพลินอยู่ที่เมืองสะหวันนะเขต อากาศดีๆแบบนี้นะครับ เหมาะกับการหาอะไรร้อนๆทาน หรือว่านั่งจิบกาแฟชมบรรยากาศของเมืองสะหวันนะเขตแบบชิลๆกันไป ก่อนจะพาท่านผู้ชมร่วมเดินทางไปกับเราในวันนี้นะครับ เอาเป็นว่าติดตามแล้วกันว่าบอยจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวไปสัมผัสไปเจออะไรแปลกๆ ถ้าพร้อมแล้ว Here we go ครับ
ไผก็ส้มเสยยอง น้องมันเพี้ยนเฮียนหู งานการน้องเด่น ได้มาเห็นน้องแล้วคือแก้วแหวนแยง เพื่อนสายต่างแสวงไม้ปองมัน เพื่อนหญิงต่างก็มีความสำคัญ
สบายดีครับเอื้อย
เจ้าสบายดีอ้าย
สบายดีครับ
เอา
ขอยืนตรงนี้ได้บอ ไอ้นี่ เอื้อยขออนุญาตเอื้อยทำไมไกลครับอันนี้เรียกว่าอย่างครับ
อันนี้ข้าวจี
ข้าวจี
แม่นแหละ
อันนี้คือ เหมือนเคยเห็นนะเหมือนเคยเห็นที่ถ้าเกิดเวียดนามคล้ายๆกับของเวียดนามนะครับเวียดนามเรียกบั๋นหมี่ป่ะ
บันหมี่
แมนบอ
แม่น
แมนนะส่วนผสมมันมีอะไรบ้างอะ
มันมีปาเต้ขาหมูชิ้นหมายมักกินแบบใดแล้วเฮาก็เฮ็ดให้แบบนั้น
อ๋อถ้าเกิดใครอยากกินแบบไหนก็เห็นแบบนั้นทำแบบนั้นออกมาแล้วเอื้อยชื่ออะไรเนี่ย
แม่นแหละ ซื้อซุก
ชื่อซุกแล้วนี่เอื้อยชื่ออะไร
ซื้อน้อย
น้อย นี่ขายทุกวันบอ
ขายทุกวัน
เริ่มเปิดตั้งแต่กี่โมงอะ
5:30
5:30
ตอนเช้า
ตอนเช้าแต่ว่าเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวขอลองชุดหนึ่งแล้วกัน
เจ้า
จัดมาแล้วกันนะผมไม่รู้ว่ามันต้องกินยังไงอะไรยังไงบ้างเดี๋ยวยังไงรบกวนเอ้ยสุก
เดี๋ยวเฮ็ดให้ชุดหนึ่ง
ชุดหนึ่งนะ แล้วเดี๋ยวมีกาแฟด้วยเดี๋ยวสั่งกาแฟโอเคเดี๋ยวเจอกันเอ้ยขอบคุณหลายขอบใจหลายครับ
มี
นี่ฮะตอนนี้ก็ได้ที่แล้วนะครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ฮะสั่งมาแล้ว ข้าวจี่บักเตนะครับผมข้าวจี่เนี่ยอาจจะงงว่าคืออะไรข้าวจี่ก็คือเจ้านี่ครับ นี่ครับท่านผู้ชมฮะหรือที่เรารู้จักกันก็คือขนมปังนั่นเองฮะแต่ภาษา Lao เนี่ยเขาเอิ้นว่า ข้าวจี่นี่ฮะแล้วก็ตามด้วยบักเตก็คือเจ้าเครื่องเคียงหรือว่าของมิกเซอร์ต่างๆนะครับแหมผมใช้คำว่ามิกเซอร์นะครับผมทางถนัดนะฮะนี่ครับก็จะเป็น อารมณ์หมูปั้นแล้วก็มีโรยด้วยต้นหอมแล้วข้างในก็จะมีน้ำนะครับเป็นน้ำซุปให้ซดด้วยนะครับผมแล้วตามมาด้วยข้างหน้านี่ครับไข่กระทะนะครับผมก็จะมีส่วนผสมของนี่ครับ ไข่ไก่ นะครับผม2ฟองและตามด้วยนี่ครับขาหมูนะฮะแล้วก็มีหมูปั้นโปะหน้าครับผม แล้วก็นี่จะเป็นสไตล์ของเรานะฮะส่วนอีกชามหนึ่งนะครับฝั่งนี้นะคือไข่กระทะเช่นเดียวกันครับแต่ว่าแตกต่างกันตรงที่อันนี้เป็นกระทะอันนี้เป็นจานนะขออนุญาตตัดหมูก้อนออกนะฮะ ใส่ฟ้าบนี่ นะฮะคือเอ้ยสุเขาบอกว่าถ้าเกิดใครอยากกินแบบไหนก็กินได้เลยฮะจะฉีกขนมปังกินก่อนหรือว่าจะตักหมูตามไปอย่างนี้แล้วแต่สไตล์ของแต่ละคนนะครับผมแต่ของผมขอเท่ติดเท่ต้องนี่ครับ ให้ดูเป็นแบบ แซนด์วิช อารมณ์แบบไส้กรอก นี่ พริกไทยด้วยนี่ รสชาติของขนมปังเนี่ยก็อร่อยและที่สำคัญเนี่ยมีความหอมของกลิ่นถ่านด้วยนะฮะแล้วเนื้อหมูเนี่ยที่เราเห็นเป็นก้อนๆนะครับผม พอกัดเข้าไปแล้วเนี่ย ละลายในปากทันทีครับขออนุญาตต่อเลยนะฮะ เอาว่าเรามาต่อกันดีกว่าครับเมื่อกี้หมดไปแล้วนะฮะข้าวจี่ บักเตนะฮะตามด้วยนี่ครับไข่กระทะครับผมท่านผู้ชมสังเกตนะฮะว่าขาหมูนี่มีส่วนเนื้อที่เป็นแดงๆอยู่อย่างนี้นะครับผมนี่นะฮะ นี่ครับ สไตล์ของเขาเนี่ยจะเป็นแบบมีเดียมแรเงี้ยถ้าเกิดพูดตามภาษาสเต็กนะครับผมก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่แต่ว่า กินได้ครับมาถึงที่แล้วซัดได้หมดฮะ มาจัดไปครับเช้านี้ที่ Lao ครับผม แล้วผมจะไปตักใส่ให้ยากทำไมครับผม ก็เลยเขาบอกมาว่า ฉีกแล้วก็จิ้มกินก็ได้ก็ง่ายดีงั้นสไตล์นั้นแล้วกันฮะ ปั๊บนี่ ท่านผู้ชมครับ เยิ้มๆแบบนี้ฮะ นุ่มครับ พร้อมนะครับ1 2เยี่ยมครับไม่น่าเชื่อนะครับผมว่า ขนมปัง กับขาหมู แล้วก็หมูก้อนเนี่ยมันจะเข้ากันได้ดีจริงๆส่วนมากเราจะกินก็คงเป็นแบบ American breakfast ก็เป็นไข่ดาวแฮมทอดไส้กรอกทอดไก่ทอด กับขนมปังอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่อันนี้เข้ากันได้ดีแหลมด้วยครับผม ผมสาบานครับถ้าเกิดท่านผู้ชมมาที่เมืองสะหวันนะเขตแล้วลองชิมกาแฟของทาง Lao นะครับผมสาบานเลยว่าถ้าเกิดคุณตาไม่สว่างเนี่ยผมให้เอาเท้ามาลูบหน้าผมได้เลยนะครับผมโอ้โห จี๊ดไปไหนเนี่ย อิ่มนะครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้นี่ หมดไปแล้วนะฮะ ข้าวจี่เกลี้ยงทุกอย่างเกลี้ยงหมดนะฮะเอาเป็นว่าถ้าเกิดเราจะพาคุณผู้ชมเที่ยวไหนต่อเนี่ยติดตามชมกับ Here We Go แล้วกันห้ามพลาดฮะ